สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผมนายจักรพงษ์ สัจชานนท์
ค่ะดิฉันนางสาวสุวจีพลสติน
กับผมนายพิชยนนท์หอมหวนครับ
ค่ะพวกเราสาขา การบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์
ได้รับเกียรติเข้าสัมภาษณ์ ท่านว่าที่ร้อยตรีเจษฎาภรณ์ พรหนองแสน ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ และท่านผู้อำนวยการพงษ์ธร จิตแม้น ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงเค็ง
เรียนท่านผู้ตรวจราชการนะครับ ท่าน ว่าที่ร้อยตรีเจษฎาภรณ์ พรหนองแสงครับผมเป็นนักศึกษาสาขาวิชาครุศาสตร์ครับ จากสาขาการบริหารการศึกษาก็วันนี้ได้หัวข้อที่จะมาสัมภาษณ์ด้วยกันอยู่3ประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นในการสัมภาษณ์นะครับ ข้อ1ท่านมีหลักการแนวคิดในการบริหารองค์กรให้มีประสิทธิภาพได้อย่างไรครับ
มันก็ดีใจ เห็น นักบริหารที่ตั้งใจในเชิงบริหารการศึกษารุ่นใหม่ เป็นเจนใหม่ ก็เป็นความคาดหวังที่จะมาสานต่อกับ รุ่นที่ผ่านไปนะ การปลูกฝัง นักบริหารรุ่นใหม่ก็เป็นเรื่องโอกาสที่ทางมหาวิทยาลัยให้โอกาสพวกเรา หลักคิดในการที่ จะทำให้การบริหารองค์กร โดยทั่วไปแล้วเนี่ยที่มีโอกาสได้ไปทำงานบริหารหลายหลาย ตำแหน่งตั้งแต่ผู้บริหาร ตั้งแต่เป็น บริหารชั้นเรียนแล้วล่ะประจำชั้นประจำ รายวิชาชั้นเรียนก็ประสบการณ์ที่เป็นของสาระ ประเด็นมันก็คือว่าถ้าเราบริหารในห้องเรียนตอนนี้ตำแหน่งผ่านมาก็เป็นผู้บริหารระดับการศึกษาผ่านมา ระดับหลายๆอำเภอเรียกว่าเขตพื้นที่ผ่านมาระดับจังหวัดแล้วก็ผ่านมาระดับประเทศขึ้นมาเนี่ย ในหลักในการบริหารงานเนี่ย มันจะ มี ความผูกพันกันอยู่ประมาณ3อย่าง4อย่างนะที่จำได้ก็หนึ่ง หน้าที่ที่เราทำไปเป็นผู้บริหาร 2ภารกิจที่ต้องดำเนินการ บุคคลที่มาอยู่ร่วมด้วยในภารกิจนั้นถ้าทางการศึกษาก็เรื่องการบริการสาธารณะ ทำอย่างไรให้สำเร็จ เวลาเรา จะพัฒนาองค์กรเรารู้ระบริบทศึกษาบริบทศึกษาคอนเทนต์ศึกษา ที่เกิดขึ้นที่สองเราจะมี พื้นฐานนักบริหารจะมีวิธีคิดในการจัดการการจัดการที่ให้เขาให้มาก็คือหนึ่งอำนาจทางกฎหมาย สองโดยธรรมชาติเป็นผู้นำเป็นผู้ต้องการที่อยากให้มันเกิด ที่สิ่งที่ดีขึ้นเพราะว่าการบริหารคือทำให้มันดีขึ้น หรือรักษาสภาพที่มันดีอยู่ให้มันอยู่ ผู้นำ องค์กรหนึ่งหนึ่งทำยังไง คนที่จะเป็นผู้นำในองค์กรที่เขาศรัทธาได้ต้องมีภูมิรู้ภูมิธรรมภูมิฐาน คนที่ ปฏิบัติตนได้ดีนะปฏิบัติตนรักษาตน ให้เกิดของเขาให้เขาชอบก่อน แล้วเราจะนำพาเขาชอบไปสู่ของเขาเชื่อ ว่าเราจะนำพาองค์กรเดินไปอย่างไร แต่เขาว่าเชื่อเฉพาะ คนในองค์กรนะ คนรอบๆองค์กรก็ใช่ทุกอย่างเป็นปัจจัยในการบริหารทั้งหมด บุคลากรในโรงเรียนทุกตำแหน่งชุมชนสังคมกรรมการสถานศึกษา ชาวบ้านที่ต่างๆเขาต้องเชื่อเราด้วย ท้ายที่สุดถ้าเขาเชื่อแล้วต่อไปเขาจะช่วย การบริหารองค์กรที่สำเร็จแบบนี้นะมันจะเป็นลักษณะที่ว่ามันไม่เหมือนการบังคับ ไม่ได้แปลว่าอะไรแปลว่าเราตั้งเป้าหมายภารกิจในตามบริบทแล้วเราก็ มีความตั้งใจกำหนดเป้าหมายเราก็จะช่วย การดำเนินการที่ให้เขาจะช่วยให้บรรลุองค์กรที่เราตั้งไว้การจัดการศึกษาเรื่อง การทำอย่างไรให้พัฒนาผู้เรียน โดยผ่านกลไกครูบาอาจารย์ พัฒนาผู้เรียนโดยผ่านกลไกของกรรมการการศึกษาชุมชนแหล่งเรียนรู้สื่อให้ผู้เรียนได้สำเร็จตามเป้าหมาย ของ วัตถุประสงค์ของหลักสูตรคนดี คนมีความรู้ผู้คุณธรรมเป็นคนดีในสังคม ตรงนี้ในการทำงานที่ผ่านมาก็คือ จะทำให้ วิเคราะห์ภารกิจแล้วก็กำหนดทิศทางไปของเขาแล้วก็มากำหนดวิธีการไปให้เกิดศรัทธาจากตัวนั้นให้เขาชอบ ให้เขาเชื่อแล้วก็เขาจะช่วยภารกิจก็ถ้าเป็นหลักบริหารงานก็เป็นการมีส่วนร่วมร่วมคิดร่วมทำร่วม จะทำร่วมภาคภูมิใจร่วมดำเนินผลร่วมภาคภูมิใจ มันจะมีความยั่งยืนคือหลักของประมาณนี้
ต่อไปนะคะเป็นประเด็นที่2นะคะท่านมีกลยุทธ์หรือเทคนิคหรือวิธีการในการบริหารตนเองบริหารคนในองค์กรและบริหารงานให้ไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ได้อย่างไร
กลยุทธ์ ปกติง่ายๆมันก็มีกำหนดไว้ในศาสตร์ทั่วไปนะแต่เราจะพูดถึงควบไปถึงว่า ถ้าเรา ครองตนไม่ได้ เราจะครองใคร ได้ ถ้าครองตนไม่ได้เราจะครองใครได้ ถ้าครองใครไม่ได้เราจะครองงานได้อย่างไร มันจะมีพันสามตัว ฉะนั้น กลยุทธ์หรือวิธีคิดเทคนิควิธีการที่ทำงานที่ผ่านมาก็คือเราจะต้องสำคัญที่ตนเรานี่แหละ ตนเราต้องเป็นผู้ที่ กลับไปคือเรามีผู้รู้ภูมิธรรมภูมิฐานปฏิบัติตามหลักธรรมได้ เป็นคนที่มีจิตใจ เอื้อเฟื้อมองเห็นผู้ใต้บัญชาคือเพื่อนร่วมงานมีทัศนคติเชิงบวก มีความประสงค์ที่ทำให้คนทำงาน ทำได้เต็มศักยภาพ เราเป็นคนดีให้เขาเชื่อใจมันอย่างนี้ มันอยู่ที่ตนเราถ้าตนเราก็คือหนึ่งถ้าเราเป็นผู้บริหาร หนึ่งถ้าเรายึดหลักการได้เรามีข้อกฎหมายบริหารได้ เราอาศัยปรับการบริหารให้เข้ากับสภาพของชุมชนสังคมได้ แล้วเรา กำหนดภาพรวมๆไปในหลักการ เมื่อทีมงานผู้ใต้บัญชาหรือเพื่อนร่วมงานเขามีความ เห็นด้วย กับผู้นำเราเห็นด้วยกับผู้บริหารเรา ตนเองหรือผู้บริหารเองต้องมีน้ำมีคุณธรรมมีน้ำใจ ถ้าเขามีทุกข์ก็ช่วยเขาถ้าเขาก็คำปรึกษาก็ช่วยเขา ทำงานมันมีหลายหลายลักษณะในองค์กรองค์กรหนึ่ง ถ้าเราทำ ตนเองได้ในการช่วยเหลือคนช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือชุมชน ได้ความที่เรา ปฏิบัติตนได้มันก็จะ เป็นบุคลิกภาพ personality เราไปแต่คนนี้เป็นคนแบบนี้คนแบบนี้ หรือ ตัวตนก็เป็นแบบนี้ ในเชิงบวก นี่คนเราก็ต้องอาสามาทำงานความเป็นธรรมต้องเกิด ผู้บริหารความเป็นธรรมต้องเกิด คนก็จะมาช่วย งานก็เช่นเดียวกัน ไม่ว่าของตนของคนของงานที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากตัวผู้นำเราเนี่ยแหละเป้าหมายสุดท้ายมันเกิดกับ โรงเรียน เกิดกับนักเรียนเกิดกับชุมชนมันมีหลายส่วน มันไม่ได้เกิดจากอย่างสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวสิ่งใดฉะนั้น นักบริหารต้องฟังให้มาก การจะ ตำหนิการจะว่ากล่าวในเชิงลบต่อเพื่อนร่วมงานให้พึงระวัง เพราะว่าเพื่อนร่วมงาน เขาทำแต่เขาไม่มีคำอธิบายบางครั้งเขาก็ไม่พร้อมในโอกาสที่เราอยากได้แต่ว่าเขาก็พร้อมในส่วนอื่น ก็เป็นบริหาร คนให้คนตนเองเดินได้คนก็เดินได้งานก็เดินได้แต่ที่ตนเองเรานี่แหละ แต่เราให้ความเป็นธรรม
สำหรับเป็นที่3นะครับ อยากให้ท่านให้ข้อคิดคำคมหรือสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักศึกษานะครับสาขาการบริหารการศึกษานะครับ ที่จะเป็นผู้บริหารในอนาคตครับ
ทำให้เขาชอบ และเขาเชื่อ แล้วก็จะมาช่วย แรงบันดาลใจให้กับนักบริหารรุ่นใหม่ แต่อยากจะนำ บอกกล่าวว่า มันเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก การบริหารสู่ความสำเร็จไม่มีสูตรทฤษฎีใดตายตัวไม่มีเลยฉะนั้น การ หมั่นทบทวน การเข้าใจเพื่อนร่วมงานการเข้าใจทีม การเข้าใจ กับกระบวนการทำงานที่ต้องใช้เวลา ต้องมีการรอคอยได้ท้ายที่สุด การทำงานสำหรับคนรุ่นใหม่ ทำอย่างไรที่ให้บริหารโดยความสำเร็จโดยที่เขามีส่วนร่วม ให้เขามีความสำคัญ ทุกๆคน ไม่ได้เกิด งานสำเร็จเกิดจากทีมบริหารอย่างไรหรือนำอย่างไร ไม่ให้เหมือนเขาบังคับไม่บังคับเขา เขาตั้งใจเข้ามาช่วย แล้วภารกิจขึ้นมาเขาก็ ไม่ได้โดนบังคับไม่ได้โดนสั่งการเพราะอำนาจของผู้บริหารมันเหนืออยู่แล้ว อำนาจผู้บริหารมันเหนือมหาชนกฎหมายมหาชนมันเหนือกับผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่แล้วแต่เราทำอย่างไรให้ทำงานไปแล้ว เหมือนเขาได้ทำเองโดยไม่ได้โดนบังคับ ท้ายที่สุด เราก็จะเป็นผู้บริหารที่เกิดจากการชักจูงชักชวน ชวนพาทำความดีแล้วก็เชิญชวน ถ้าเขาเชื่อเขาก็จะช่วยแต่ท้ายที่สุดการภารกิจการบริหารก็จะ เป็นทั่วไป
วัยศึกษาอยู่เพื่อที่จะเป็นผู้บริหารในอนาคต
รุ่นใหม่ให้มองศาสตร์หลายๆตัว ใช่ว่าเราเป็นอะไร อย่างคุณพิยานนท์อย่างคุณ
ที่
สุพิจี อย่างเจ้าโฟเรามีฐานวิชาอีกเมเจอร์มาคนละตัวแต่พอเข้ามาศาสตร์บริหารเสร็จเป็นศาสตร์กลาง เป็นศาสตร์กลางทุกสาขาศาสตร์กลางเข้ามาเรียนเสร็จมันก็ จะใช้หลักการบริหารให้สู่เป้าหมายความสำเร็จซึ่งมันมีทฤษฎีเยอะแยะเลยครับฉะนั้นเราต้องพัฒนาตัวเองพัฒนาทีมคนแล้วก็ดูงานให้มันทันสมัยขึ้นให้มันสอดคล้องกับภารกิจองค์กร มันก็จะ การให้รางวัลทีมนะมันจะมีความสำคัญทั้งหมดนะครับฟังเยอะๆคิดแต่ละครั้งคิด ฟังการถ่ายทอดออกไปหาแนวทางให้ คนรุ่นใหม่ เขาก็ให้สำเร็จนะให้เป็นผู้บริหารที่ดีในอนาคตนะ
ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็คณะกลุ่มของผมนะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการนะครับที่ ดร.เจษฎาภรณ์ พรแสง นะครับเป็นอย่างสูงครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ ครับเรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงเพ็งนะครับท่านผู้อำนวยการคุณพรจิตแม้นะครับก่อนอื่นนะครับพวกผมก็ต้องขอแนะนำตัวกันก่อนนะครับ นายพิชยาลงของนวลนะครับเป็นนักศึกษาปริญญาโทนะครับสาขาการบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์
ดิฉันนางสาวสุวจี บุญศรีนะคะเป็นนักศึกษาปริญญาโทการบริหารการศึกษา ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์
นายจักรพงศ์สัจนนท์นะครับ เป็นนักศึกษาสาขาการบริหารศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์
ครับก็วันนี้นะครับกลุ่มของผมนะครับก็ได้ ประเด็นนะครับที่จะมาสัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการนะครับก็มีด้วยกัน3ประเด็นหลักๆนะครับก็ ประเด็นแรกนะครับก็ท่านมีหลักการนะครับหรือว่าแนวคิดในการบริหารองค์กรให้มีประสิทธิภาพได้อย่างไรครับ
สำหรับแนวคิดนะครับในการบริหารจัดการโรงเรียนนะครับให้มีประสิทธิภาพนะครับ ลำดับแรกเลยคือพี่ใช้ การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ คือก่อนที่จะไปสู่คุณครูสู่นักเรียนนะครับโดยเฉพาะการปฏิบัติการเขาเรียกว่าการครองตนนะครับของตนที่ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่นะครับ ตั้งแต่เกิดจนอายุปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็ คือพูดง่ายๆคือเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดและอบายมุขนะครับแล้วก็ทำให้ เวลาเราพูดกับคุณครูนะครับเนาะพูดกับนักเรียนนะครับก็ คุณครูและนักเรียนก็มีความรักเคารพนะครับแล้วก็เชื่อมั่นศรัทธาในตัวของเรานะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้หลักธรรมาภิบาลนะครับตัวนี้สำคัญมากนะครับหลักธรรมาภิบาลนะครับ ก็คือ ลำดับแรกเลยคือหลักคุณธรรมนะครับโดยที่เราให้ความรักความเมตตานะครับต่อคุณครูนะครับและ นักเรียนนะครับมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ หลักการมีส่วนร่วมนะครับการมีส่วนร่วมก็อยู่ในหลัก ธรรมาภิบาลนี่แหละนะครับเราก็จะมีการประชุมวางแผนนะครับร่วมกันนะครับ ทั้งคณะครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับแล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน แล้วก็ผู้ปกครองนะครับเพื่อชี้แจงนโยบายต่างๆของโรงเรียนนะครับแล้วก็ ภาพความสำเร็จของโรงเรียนนะครับผลงานรางวัลอะไรต่างๆนะครับ หลักการตรวจสอบได้นะครับคือตรวจสอบได้หมายความว่าทั้งงานงบประมาณงาน งบประมาณของเราเนี่ย มีความ เป็นปัจจุบันนะครับแล้วก็มีความถูกต้องโปร่งใสนะครับงานหลักๆในโรงเรียนที่สำคัญที่สุดก็คืองานด้านวิชาการนะครับตัวนี้พี่ให้ความสำคัญมากนะครับก็ เราจะพัฒนาวิชาการให้มีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องยั่งยืนนะครับนั่นก็คือผลสัมฤทธิ์ ลำดับแรกเลยนะครับคือผลสัมฤทธิ์ทั้ง RT NT O-NET ป.6 และม.3 ที่นี่สูงกว่าระดับชาติทุกปีการศึกษานะครับไม่ใช่ขึ้นลงขึ้นลงนะครับเป็นทุกปีการศึกษานะครับที่ 94.57 นะครับร้อยละ 94.57 มีนักเรียนเต็ม 100 คะแนนอยู่ 5 คนนะครับ แล้วก็ NT ของเรามีนักเรียนเต็ม 100 คะแนนอยู่ 2 คนนะครับ แล้วก็ม.3 เราอยู่ที่ 3 ของเขตนะครับ เขตหนึ่งเรามีโรงเรียนขยายโอกาสทั้งสิ้น 82 โรงนะครับ เราอยู่ที่ 3 ของเขตก็จะเป็นอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับ แล้วก็มีงานมีผลงานจากการแข่งขันวิชาการศิลปกรรม คือพี่ตั้งเป็นวิสัยทัศน์ไว้เลยนะครับเป็นเป้าหมายหลัก คือหนึ่งวิชาการคือหนึ่งผลสัมฤทธิ์นะครับ ผลสัมฤทธิ์ทั้ง RT NT O เนี่ยสูงกว่าระดับชาติทุกปีการศึกษานี่เราตั้งไว้ร่วมกันเลยนะครับ เวลาเราประชุมกับคณะครูนะครับ คือเรามีเป้าหมายร่วมกันนะครับ เวลามาประชุมก็จะชี้แจงนะครับรวมทั้งบอกเป้าหมายภาพความสำเร็จที่เราต้องก้าวไปให้ถึงจุดนั้นพร้อมๆกันนี้นะครับ ในเวลาประชุมคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็เหมือนกันนะครับเราก็จะบอกว่าสิ่งที่เราต้องทำไปสู่ความสำเร็จ ต้องให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันก็จะมี ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับ แล้วก็มันนำไปสู่กระบวนการจัดการเรียนการสอนในห้องด้วยนะครับ ก็พยายามที่จะส่งเสริมสนับสนุน ให้คุณครูใช้ การเรียนการสอนแบบ active learning นะครับเคยได้ยินอยู่เนาะครับ คือให้นักเรียน ได้มีส่วนร่วมให้มากที่สุดนะครับ และพี่ก็ส่งเสริมสนับสนุนทางด้านงบประมาณนะครับวัสดุอุปกรณ์นะครับ โรงเรียนถ้ามีโอกาสได้ดูข้างในห้องเรียนจะเป็นห้องเรียนคุณภาพนะครับ ที่นี่ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานเขต ที่นี่โรงเรียนพี่เนี่ยเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลด้วย ครับแล้วก็คุณภาพที่มันยั่งยืนเหล่านี้เกิดจากกระบวนการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน ถ้าเราไปเป็นผู้บริหารในอนาคตสิ่งที่ต้องทำอันดับแรกคือผลงานด้านวิชาการนะครับด้านวิชาการนี่ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ เป็นงานหลักเลยนะครับ ทั้งงานด้านหลักสูตรด้าน การจัดการเรียนการสอนนะครับ การวัดผลและประเมินผลอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ เมื่อคุณครูสอนอย่างเต็มที่แล้วก็สนับสนุนส่งเสริมให้ขวัญกำลังใจเขานะครับทั้งในเรื่องของการเลื่อนเงินเดือนนะครับ เลื่อนเงินเดือนตัวนี้นะครับ ก็พี่ก็จะยึดที่ผลงานก่อนนะครับ ถ้าท่านใดที่มีผลงานไปในระดับชาตินะครับแล้วก็จะ ให้ความดีความชอบมากขึ้นเป็นพิเศษกว่า ที่ไม่ได้มีผลงานไประดับชาติ แต่เราก็จะดูที่ท่านมีความรับผิดชอบดีอยู่แล้วนะครับพาเด็กทำความสะอาดอะไรต่างๆนะครับพาเด็กทำนั่งสมาธิทุกเที่ยงทุก เช้าเย็นให้เด็กเป็นคนดีเนี่ยนะครับ ก็จะมีที่นี่ก็เลื่อนเงินเดือนก็จะ 3.0 ขึ้นไปทุกคนครับก็สิ่งเหล่านี้นะครับหลักธรรมาภิบาลเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ในการบริหารจัดการโรงเรียนของพี่นะครับ ก็นำไปสู่ภาพความสำเร็จ ต่างๆ อย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับ
ท่านมีกลยุทธ์หรือว่าแนวคิดเทคนิคหรือวิธีการในการบริหารตัวเองบริหารองค์กรคนในองค์กรและบริหารงานให้ไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้
อย่างที่พี่บอกไปแล้วนะครับเมื่อกี้คุยกับน้องไทยอยู่ว่าการแบ่งเวลานะการบริหารเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ การบริหารเวลาหมายความว่าเรามีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันนะครับ ในด้านครอบครัวก่อนนะครับในของตัวเองนะครับเนาะ คือมันพี่เล่นทั้งกีฬาเล่นแล้วก็ต้องเข้าชุมชนอะไรต่างๆเข้าสังคมเข้าอะไรต่างๆนะครับเราก็พยายามให้เวลาเขาให้ดีที่สุดนะครับในด้านครอบครัวนะครับพอมาถึงโรงเรียนแล้วนะครับนั่นคือเวลาที่โรงเรียนก็เต็มที่นะครับ ที่มาโรงเรียนก็ถ้าไม่ได้ไปเขตอะไรก็จะมาเรียนแต่เช้านะครับมาทันเข้าแถวกับพี่น้องนะครับแล้วก็ได้อบรมนักเรียน ในช่วงเช้านะครับ แล้วก็ได้ดูแล นักเรียนนะครับตลอดทั้งวันนะครับรวมทั้ง จะมีกิจกรรม PLC กับคุณครูนะครับที่เราก็นั่งคุยกันบ้าง นั่งยืนคุยกันบ้างคือการ PLC มันได้ทุกที่ทุกทางนะครับเนาะครับแล้วก็มีอะไรเราก็พูดคุยกันด้วยความรักความเข้าใจกันนะครับด้วยความเมตตาต่อคุณครูนะครับที่นี่จะมีความเป็นพี่เป็นน้องกันจริงๆจะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับแต่เวลานำเสนอในที่ประชุมเนี่ยก็นำเสนอเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับพอเสร็จจากห้องประชุมแล้ว ด้วยเขาเรียกว่าวัฒนธรรมคุณภาพนะครับเราคงเคยได้ยินอยู่นะครับวัฒนธรรมคุณภาพหมายความว่าเสนอความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์นะครับที่เป็นประโยชน์ต่อ โรงเรียนจริงๆนะครับทุกคนก็ร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาโรงเรียนอย่างจริงๆนะครับจริงจังนะครับแล้วก็คุณครูแต่ละท่านเองก็มีความรับผิดชอบสูงมีความมุ่งมั่นทุ่มเทเสียสละนะครับเพื่อโรงเรียนอย่างแท้จริงนะครับนั่นก็คือการมีส่วนร่วมเขาเรียกว่าเป็นจิตสำนึกที่ดีของคุณครูนะครับและรวมทั้งพี่เองก็ให้ความสำคัญกับทุกท่านอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน เวลาเราจัดโครงสร้างการบริหารงานจัดโครงสร้างงานก็ให้เหมาะสมตามความรู้ความสามารถนะครับของแต่ละท่านนะครับ Put the right man on the right job นั่นคือจัดวางคนให้เหมาะสมนะครับให้เหมาะสมกับงาน เมื่อเขาทำงานเสร็จแล้วเราก็ให้คำชื่นชมแสดงความยกย่องชมเชยนะครับให้ความกำลังใจเขานะครับในรูปแบบต่างๆนะครับอย่างเช่นให้คำยกย่องชมเชยให้เกียรติบัตรให้พาไปการไปทานอาหารเป็นบ้าง ตามความเหมาะสมนี้นะครับ แล้วก็ การบริหารงานเวลากับชุมชนนะครับเวลาชุมชนมีอะไรเราก็ให้ความร่วมมือได้ดีมาโดยตลอดนะครับชุมชนที่นี่จะเข้มแข็งแล้วก็ช่วยเหลือโรงเรียนดีมากครับ พร้อมกับการปรับปรุงบริเวณให้มีความสวยงามน่าอยู่น่าเรียนและก็ปลอดภัยนะครับใช่ถ้าเดินดูรอบๆจะมีความสวยงามนะครับของโรงเรียนเรานะครับห้องแต่ละห้องก็จะมีความสวยงามมีการจัดป้ายนิเทศให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างตลอดเวลา ทุกที่ทุกเวลา anytime anywhere ครับใช่ครับที่สำคัญคือเราเรียนคือนักเรียนเรียนดีแล้วก็มีความสุข จะมีรอยยิ้มครับตรงนี้
ข้อสุดท้ายที่อยากจะสัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการนะครับ ก็คืออยากให้ท่านผู้อำนวยการเนี่ยให้ข้อคิดนะครับหรือแรงบันดาลใจนะครับให้แก่นักศึกษานะครับสาขาการบริหารการศึกษานะครับ ที่จะไปเป็นผู้บริหารในอนาคตครับ
สิ่งที่พี่อยาก อันนี้ก็คือพี่ก็เคยเป็นเหมือนเราอย่างนี้มาก่อนนะครับเนาะครับ แต่พอถึงช่วงหนึ่งนะครับเนาะเราก็มาคิดว่าเราต้องพัฒนาตัวเองต่อนะครับนี้นะครับเหมือนที่น้องๆทำอยู่ในขณะนี้พี่ก็ขอชื่นชมนะครับการพัฒนาตนเองมันมีหลายแบบเนาะ ทั้งการอบรมเนาะการศึกษาดูงานนะครับ การศึกษาค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆแล้วก็การศึกษาต่อนี่แหละนะครับ เมื่อเรามีใบการันตีนั่นก็คือ ใบของใบประกอบวิชาชีพเนาะ ผู้บริหารสถานศึกษานะครับต่อไปสิ่งที่เราต้องคิดก็คือเราก็ต้องขึ้นไปเป็น รองผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับเนาะผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับในอนาคตนะครับ แล้วก็ คำว่าพัฒนาตัวเองนะครับพัฒนาตัวเองต่อนะครับอาจจะ ส่งผลงานส่งอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อประกอบ การสอบในอนาคตแบบนี้นะขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับเนาะสิ่งที่น้องๆทำมานี่ก็ถูกทางแล้วล่ะนะครับ แล้วก็อยากจะให้แบ่งเวลาอย่างที่พูดไปแล้วนะครับเนาะคือหนึ่งครอบครัว นะครับแบ่งเวลาให้ครอบครัวแบ่งเวลาให้กับที่ทำงานนะครับเนาะครับในสังคมชุมชนแล้วก็เข้าด้วยแต่ว่าในสามส่วนนี้ มันจะต้องมีความสัมพันธ์กันนะครับ การที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ต้องมองคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อที่จะไปสู่อนาคตดีให้ดีเหมือนกัน ถ้าเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแน่นอนเรากำหนดอนาคตได้แน่นอนนะครับ ใช้ความรู้ความสามารถของเรามาสร้างอัตลักษณ์ของตัวเองนะครับ สร้างอัตลักษณ์สร้างความโดดเด่นให้กับตัวเองนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับให้น้องๆ น้องชายครับน้องสาวและทั้งสามท่านเนี่ย เดินทางไปสู่ความสำเร็จ ตามใจปรารถนาเนาะครับ ในส่วนที่ เป็นไปตามกำลังความรู้ความสามารถของเรา ไม่ต้องบินให้สูงเหมือนใครเขานะครับ ต้องบินเท่าที่เราจะบินไหว ถ้าที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใครแค่บินไปให้ถึงฝั่งเท่านั้นพอแล้วก็ใช้สติใช้ สัมปชัญญะของเรานะครับอย่าลืมสติ ควบคู่กับการข่มใจนะครับถ้าเราใช้ไปนี่คือข่มใจ ธรรมะคือการข่มใจนะครับ ใจที่เราไปเจออะไรสวยงามไปเจออะไรที่มันอันนี้เยอะแยะต่อไปที่เราต้องเจอนะครับให้รู้จักข่มใจนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่า ละอายไม่เกรงกลัวต่อบาป เมื่อเรามีสิ่งเหล่านี้เราก็ เป็นเราก็เอามาปฏิบัตินะครับก็จะเกิดประโยชน์ต่อตัวเอง ต่อครอบครัว ต่อสังคมนะครับแล้วก็ประเทศชาติด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมความกตัญญูกตเวทีนะครับกตัญญูกตเวทีทั้งคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่เองก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่มาตลอดนะครับ แล้วก็กตัญญูต่อผู้มีพระคุณต่างๆนะครับผู้ที่เคยมีพระคุณกับเราเนี่ยนะครับก็ดูแลท่าน เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ก็ ประมาณนี้แหละนะครับ ยินดีเสมอครับ
ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้บริการองค์กรแม่นะครับที่ได้ให้พวกผมนะครับได้มาสัมภาษณ์ได้ให้ความรู้ ที่ดีมากๆ
ก็สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับนอกจากอ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะครับ จงดลบันดาลประทานพรให้กับ น้องชายน้องการน้องก้องนะครับแล้วก็น้องปุ๊กนะครับจงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ จากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการมีความสุข ครับเจริญก้าวหน้าและประสบความสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับที่จะคอยเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้งสามท่านตลอดนะครับขอบคุณมากครับ